พูดถึงช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาหลายพื้นที่ดูจะคึกคักนะคะแต่ต้องถามคุณผู้ชมที่อยู่หัวหินหรือบางคนบอกช่วงหยุดไปหัวหินมาเป็นยังไงเหงาหรือเปล่าเพราะบางคนเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีดราม่าใช่ไหมคะที่บอกว่าหัวหินคนไปเที่ยวน้อยเพราะเบื่อรถติดพระราม
ครับ
2กว่าจะถึงหัวหินมันใช้เวลานานก็เลยขอไปบางแสนไปพัทยาไประยองจะดีกว่าล่าสุดนายกได้ยินแล้วไม่สบายใจค่ะสั่งการกระทรวงคมนาคมเร่งแก้ต้องให้เรียบร้อยก่อนสงกรานต์นี้ค่ะ
แก้ตรงไหนมันต้องแก้ที่พระราม 2ฮะคุณผู้ชมฮะ <laughs> คือคุณนุ่นคุณต้องบอกให้ชัดเจนจะไปแก้เพชรบุรีจะไปแก้อะไรนะ
ค่ะ เอาต้นทางเลย
สมุทรสาครสมุทรสงคราม
เอาสายใต้
มันต้องแก้ที่พระราม 2ฮะถนนเขาตอนนี้กี่ชั่วโคตรดีฮะ7ชั่วโคตร
ก่อนหน้านั้นบอก7ชั่วโคตรบางคนบอกเลยแล้วหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้ เราเริ่มที่X หรือว่า Twitter ของคุณเศรษฐาก่อนดีกว่าครับผมฮะ
ได้ค่ะคุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีท่านก็โพสต์ข้อความมานะใน X หรือใน Twitter เนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าเรื่องของพระราม 2เนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามนะคะอยากจะให้เรื่องของโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ๆเนี่ยมันต้องได้มาตรฐานและรวดเร็วรัฐบาลเนี่ยก็เร่งรัดมาตลอดนะคะสำหรับโครงการไหนที่มันช้าๆเพราะมันจะกระทบต่อคนที่เขาสัญจรไปมาไหนจะนักท่องเที่ยวแล้วผู้ประกอบการที่อยู่สองฝั่งถนนก็เสียโอกาสด้วยนะคะไหนจะมลพิษเรื่องสุขภาพอีกเสียงอีกฝุ่นอีก
ครับ โทษนะฮะ ทีมงานใช้แฟ้มภาพแต่จริงๆนะฮะที่นั่งรถไปพระราม 2ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ยังเป็นแบบนี้ค่ะ
คือแม้ว่าเราบอกว่าจะเป็นแฟ้มภาพแต่โทษนะฮะพระราม 2ก็เป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่ต่าง
โอ้โหบางทีอ่ะคุณนุ่นมันไม่ได้ไปตรงๆสมุทรสาครสมุทรสงครามมันรถเลี้ยวเลี้ยวรถเพราะว่ามันมีการก่อสร้างอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะทีนี้นายกก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะเรื่องที่วิจารณ์กันว่าคนไปหัวหินน้อยลงเพราะพระราม 2รถติดเนี่ยนะคะท่านนายกก็บอกว่าได้แจ้งนะทางกระทรวงคมนาคมก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะเร่งแก้ให้เดินทางสะดวกมากขึ้นนะคะซึ่งนายกก็ให้เดดไลน์ไปก่อนสงกรานต์ในเดือนเมษายนนี้เอาให้เรียบร้อยนายกก็จะติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดค่ะท่านก็จะให้กำชับนะเรื่องของมาตรการจัดซื้อจัดจ้างคนมาทำโครงการเราต้องมีมาตรการที่เข้มงวดโดยเฉพาะกรณีผู้รับเหมาทิ้งงานเนี่ยบทลงโทษจะเป็นยังไงท่านก็กำชับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
พระราม 2ไม่ได้มีปัญหาเรื่องทิ้งงานฮะ
มันมีปัญหาอะไรคะ
การก่อสร้างฮะ
ไม่ทิ้งแต่ไม่เสร็จ
มันไม่เสร็จแล้วมัน <laughs> อันนู้นอันนี้พอเสร็จอันนี้ก็ทำอันนั้นต่อ
อันนั้นต่อ
อันนี้คือมันไม่จบสักทีหนึ่งไงฮะและล่าสุดคือเขาจะสร้างถนนเลียบไงฮะคุณผู้ชมฮะหรือว่าก่อสร้างทางด่วนที่มันสามารถจะไปผ่านสมุทรสาครสมุทรสงครามได้นะครับลองดูแล้วกันฮะว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ